เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางวันเรารู้สึกแย่ทั้งๆที่ก็ไม่มีอะไร หรือแม้กระทั่งว่าคำพูดสั้นๆของใครบางคนเนี่ยมันก็ยังทำให้เราเนี่ยกระวนกระวายใจอยู่ได้ทั้งวัน สมองไม่ได้แค่สั่งให้เราคิด แต่มันน่ะยังตีความให้เราด้วย เวลาที่เรารู้สึกโกรธเสียใจ เครียดหรือว่ากลัว เกิดจากการตีความและการประเมินสถานการณ์ที่สมองทำแบบอัตโนมัติ สมองมีอยู่ สาม ส่วนหลักๆก็คือ หนึ่ง อะมิกดาลาเปรียบเสมือนเป็นยามเฝ้าประตูอารมณ์ให้กับเรา เป็นสมองที่เกี่ยวกับการสู้หรือหนี เมื่อมีสิ่งเร้าเข้ามา สมองส่วนนี้จะประเมินก่อนว่าปลอดภัยหรือไม่ ถ้าไม่ปลอดภัยเช่น ถ้าคนแค่แบบขมวดคิ้วให้กับเรา มันจะถูกส่งสัญญาณเตือนให้เตรียมสู้หรือหนี เราก็จะเริ่มรู้สึกเครียด หายใจเร็ว แล้วก็หัวใจเต้นแรง สอง Prefrontal Cortex ก็คือสมองส่วนหน้า เป็นสมองที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ช่วยให้เราคิดวิเคราะห์ แล้วก็เบรกอารมณ์ก่อนที่จะพุ่งอารมณ์ออกมา แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเราเหนื่อยเราเครียดสะสม เราไม่เคยฝึกคิดหรือไม่เคยฝึกสติเลย สมองส่วนนี้ก็ไม่ได้ถูกใช้งาน ก็จะปล่อยให้อารมณ์นำเกม สาม ฮิปโปแคมปัส เป็นนักจดจำที่มีอคติ สมองไม่ได้ประเมินสิ่งใหม่ มันอิงจากความทรงจำเก่าๆ ถ้าเราเคยถูกวิจารณ์แรงๆในอดีต แค่คำพูดธรรมดาธรรมดาในปัจจุบัน ก็อาจจะถูกแปลความว่าเป็นการโจมตีโดยที่เราไม่รู้ตัว เราไม่รู้เลยว่าสมองอะตีความผิดพลาดโดยไม่มีเจตนา เราจะเข้าใจสมองเราได้ยังไง ง่ายๆเลยแค่ฟังตัวเองให้ชัดขึ้น ให้ถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้อยู่กับอารมณ์นั้นอย่างเข้าใจ เปรียบเสมือนการฝึกสมองเนี่ยก็คือฝึกสติ มันคือการฝึกรู้ตัวเยอะๆ ฝึกว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกยังไง ตอนนี้ฉันเกิดความคิดอะไรขึ้น เมื่อเราฝึกสมองบ่อยๆ มันสังเกตความคิดของตัวเองอย่าเพิ่งตัดสิน มันก็จะยิ่งยืดหยุ่นและตอบสนองต่อโลกสงบขึ้น